ผมพลาดและคิดเร็วตอบเร็วพี่ปูก็เป็น แต่วันสอบนะ อยากจะเตือนหลายๆคนที่ยังไม่เคยไปสอบเลย หรือเคยไปสอบแล้วแล้วทำไมคะแนนได้น้อย หรือทำแนวข้อสอบที่พี่ปูทำไป บางอันทำไมมันผิดมันพลาดนะคะ ก็คืออยากให้อ่านโจทย์ดีๆ แล้วดูซิว่า keyword ในโจทย์นั้นน่ะเขาต้องการอะไร เหมือนสิ่งที่พี่ปูทำให้น้องทุกๆวันที่เป็นโจทย์ ด้วยพี่อ่ะเป็นคนทำอะไรรีบร้อนไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่พี่ชอบทำ พี่ก็จะนั่งทำไปเรื่อยๆ บางทีข้าวก็ไม่กินนะ เหมือนวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย สัปดาห์เนี้ยพี่หยุดพี่ไม่ได้ทำ แต่พี่ทำไว้ก่อนหน้านั้น ก็คือพี่กลับค่ำทุกวันเลย กลับห้าทุ่มอ่ะ สี่ทุ่ม ห้าทุ่มกลับบ้าน แล้วเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ไม่ได้ทำ เพราะว่าพี่ให้เวลาพาลูกไปเที่ยวนะคะ ก็พี่ก็นั่งแต่งรูปไปบ้าง นั่งแต่งข้อสอบบ้าง พี่ก็จะเน้น แต่บางครั้งเราก็ไม่ได้เน้น เพราะว่าทำหลายๆข้อ แต่ว่าถ้าแบบมีเวลาจริงๆ พี่พยายามจะเน้นสีแดงให้ เห็นไหม โจทย์หลายๆโจทย์ พอเป็นอะไรที่เป็น keyword พี่อยากจะเน้นสีแดงให้ แต่ในโจทย์จริงๆ เวลาเราไปเจอนะคะ เวลาสอบ เขาไม่ได้เน้นให้ มันก็จะเป็นตัวพิมพ์ทั้งหมดเลย เป็นพิมพ์ยาวๆเลย ยิ่งวิชาภาษาไทยวันนี้มีโจทย์ที่ยาวที่พี่ปูลงไป ปกติไม่เคยลง เพราะว่ามันยาวเกิน พี่กลัวว่าน้องจะเห็นไม่ชัดหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ปูกลับมาคิดว่าข้อสอบจริงมันต้องมีในการวิเคราะห์ความยาวๆ บางครั้งที่พี่เคยสอบอ่ะ มันยาวแบบเป็นครึ่งหน้าเลยนะ ครึ่งหน้ากระดาษก็มีนะ เออ เราก็ต้อง ก็เลยให้น้องหัดไว้ดีกว่า ก็เป็นการวิเคราะห์วันนี้เป็นภาษาไทยนะ ที่เป็นประโยคยาวๆ ให้น้องๆวิเคราะห์ แล้วก็มีคนถามว่า มีหลักยังไงในวิชาภาษาไทย ที่ประธานบวกกริยาแล้วจะเป็นกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ปูอ่ะไม่ ไม่เก่งภาษาทั้งไทยทั้งอังกฤษไม่เก่งเลย แต่ด้วยความที่สอบมาหลายๆครั้งนะ ในข้อสอบตำรวจ ส่วนใหญ่พี่จะถูกนะ ในภาษาไทย ส่วนใหญ่นะ ไม่ได้บอกว่าทั้งหมด เพราะพี่รู้ตัวแล้วว่าพี่ไม่ค่อยเก่งภาษา ภาษามันเป็นสมองคนละซีกกันกับด้านคำนวณ พี่จะถนัดคำนวณมากกว่า เนาะ แต่ว่าภาษาอังกฤษไว้อีกเรื่องนึงนะ นี้พูดภาษาไทยก่อน ภาษาไทยมันก็จะมีที่ว่าประโยคมายาวๆ แล้วเขาให้เรียงว่าอันไหนหนึ่ง อันไหนสอง อันไหนสาม อันไหนสี่ เดี๋ยวน้องจะเจอในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะ พี่ปูทำไว้แล้ว พี่ปูอ่ะสิ่งแรกพี่ปูคิดมันคือเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ ให้เราอ่านทั้งหมดก่อน หนึ่งรอบ แล้วรอบที่สองพี่ปูพยายามดูว่าอันไหนมันจะเป็นคำขึ้นต้นได้ กับตอนจบได้ คือให้เราหาขอบของมันก่อน แล้วค่อยไล่เข้าไปถึงตรงกลาง และส่วนใหญ่พี่จะถูกพี่ไปทำในข้อสอบกพที่เป็นภาษาไทยแบบนี้ก็ถูกทุกข้อนะไม่มีผิดเลย โดยที่พี่ก็ไม่ได้ว่ารู้หลักอะไรจริงๆจังๆเพราะพี่ก็ไม่ได้แบบเก่งและไม่ได้สอนภาษาไทยมาด้วยนะคะ แต่เนี้ยลองทำดูแล้วมันถูกก็เลยมาแชร์ให้น้องๆฟังว่า เทียบเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ให้เราหาขอบมันก่อนก็คือหาหนึ่งกับหาสุดท้ายก่อน ทีเนี้ยตัวเลือก เวลาโจทย์ให้มาบางทีเราตัดช้อยออกได้เพราะเรารู้แล้วว่าอันไหนคือเริ่มต้นอันไหนคือตอนจบ แต่ว่าถ้าโจทย์มันหลอกมาสักสองตอนก็อาจจะตัดไม่ได้ก็อาจจะต้องวิเคราะห์ไปจนให้มันรู้ครบทั้งหมด แต่หลายๆโจทย์นะคะบางทีเขาให้ช้อยมาไม่ได้ยากมาก แต่ถ้าใคร เรียนมสธเหมือนที่พี่ปูเรียนเนี่ยถ้าเป็นนิติศาสตร์อะช้อยมันจะเป็นห้า ห้าช้อย กอไก่ถึงจอจานอะเออไม่ใช่แค่งองูนะถึงจอจานแล้วก็เป็นช้อยที่คล้ายๆกันหมดเลย บางคนก็ตกกันหลายรอบนะ มันต้องแบบคิดดีๆคิดถี่ถ้วนเยอะๆบางทีมันตัด ครั้งเดียวไม่ได้นะคะ อย่าลืมนะหนึ่งคะแนนทำให้เราเนี่ย ห่างกันเยอะมากนะคะแค่หนึ่งคะแนนนะเหมือนของพี่ปูตอนสอบ พี่ปู มีคะแนนเท่ากันสี่คน ที่ได้เท่ากับพี่ปูและก่อนหน้าพี่ปูก็ประมาณ สี่ห้า คนเหมือนกันที่คะแนนเท่ากัน มันจะทำให้ลำดับเราเนี่ยมันห่างไปเยอะ ถ้าเราได้คะแนนเยอะมากและอยู่ในกลุ่มกลุ่มแรกๆกลุ่มด้านบนที่ยังไงก็ตัวจริงอันนั้นไม่น่าเป็นห่วง แต่ถ้าเราเป็นคนที่กลางๆ ค่อนข้างจะจะลงมาด้านล่างแล้วอย่างเงี้ย มันจะมีผลอย่างเช่นสมมุติว่าภาคห้าเยอะเนาะตรงนี้นะ อย่างเช่นว่าภาคห้าเนี่ยตัดอยู่ที่ แปดสิบแปดเอ่อตั้งให้สูงหน่อยภาคห้าตัดอยู่ที่แปดสิบแปด คนที่ได้คะแนนแปดสิบแปดอาจจะมีสัก ห้าสิบคนก็ได้อันนี้พี่สมมุติไปนะสมมุติไปก่อนอาจจะมีสักห้าสิบคน คนที่ได้เป็นตัวจริงอาจจะเป็นยี่สิบคนแรก แล้วสามสิบคนหลังอาจจะเป็นสำรองก็ได้ นี่นะคะหนึ่งคะแนนมีผลมากอยากให้ อ่านดีๆอ่านโจทย์ดีๆแล้วก็ทวนดูซิว่าใช่ไหมดู keyword ของมันว่าถามว่าอะไร ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ใช่ เราก็ต้องคิดในใจหรือเขียนมาร์กไว้ก็ได้ว่าใช่นะ เอาคำว่าใช่นะ หรือไม่ใช่ อันนี้เราต้องดูดีๆและใจเย็นๆ ตอนสอบพี่ใจเย็นมาก เย็นแบบเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งอีก เพราะเรารู้ว่าเราเป็นคนตอบเร็ว คิดเร็ว ทำเร็ว ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราสามารถแก้ได้ หรือสอบปลายภาคปกติ เราตกเราก็แก้ได้ใช่ไหม แต่ว่า รอบเนี้ยตกแล้วมันก็แก้ไม่ได้แล้วนะ ปลายปีเลยนะ แล้วซึ่งปลายปีเนี่ยมันเป็นอะไรที่โหดกว่านี้อีกเยอะมาก
แนะนำหนังสือหน่อย นี่เลยค่ะ เล่มนี้ก็ได้ อันนี้พี่ปูทำเอง ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ดี ขายของนิดนึงนะ ช่วงนี้ลูกกำลังโตนะคะ ทำงานหน่อย อันนี้ของพี่ปูเองนะคะ มีเป็นแบบ อีบุ๊กด้วยนะ อีบุ๊กก็คืออ่านใน iPad เขียนอะไรได้เลยในนั้นนะคะ อีบุ๊กเนี่ยจะเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล่มแบบนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็พี่ปูก็จะให้นี่ไปด้วย เป็นดินสอ พี่ปูให้คนละแท่งนะคะ ใครที่สั่งซื้อเป็นหนังสือมานะ จะส่งไปพร้อมกับหนังสือนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจก็ได้เนาะ